โลลุงเฮอ พี่เก่งเข้าทางที่ขอได้ไหมพี่เก่งเข้าทางที่ขอได้ไหม
หืม
เข้าทางที่ขอได้ไหมหรือไงหรือจะเข้าทาง Facebook
ได้ได้ได้
ดิดินะ อือหือ โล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  สวัสดีจ้าโลโลได้ยินป่ะ โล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 ได้ยินป่ะ เฮ้ยรอสักแป๊บรอสักแป๊บ เฮ้ยเกินไป บางทีอ่ะ เหี้ยละ ใครไหมเอารหัสนี้ไหมมีใครจะเอารหัสนี้ไหม รอสักครู่รอสักครู่ อืม เดี๋ยวนะ มันเปิด <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิค ไอ้เหี้ยผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวนะ อะไรวะ เอาเลยไหมเอาเลยไหม เอาเลยพิมพ์หนึ่งเอาเลยพิมพ์หนึ่งอ่ะ อ่าได้ได้ได้ เข้าให้ทันนะเข้าให้ทันนะ อยู่ไหนวะรหัส อ่ารหัส รีบเปลี่ยนล่ะอย่าลืมรีบเปลี่ยนล่ะ เฮ้ยเก่งหายไปเนี่ยพี่เก่งหาย ฮัลโหลพี่เก่งอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล อย่าดูดิเขาเปิดผมว่าเออเกินไป ฮัลโหลพี่เก่งอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล อย่าพี่เก่งหาย อย่า ฮัลโหลพี่เก่ง โอเค ต่อไปอาลี เดี๋ยว ต่อไปไอดีเอ้ยไอดีเผาวีซีต่อไปไอดีเผาวีซีแจกพรุ่งนี้มั้ง ไหนวะไอดีเผาวีซีแจกพรุ่งนี้ เกินไปเปล่ามีคนได้เกินไปเปล่า ฮะ พี่กิงกดวางเหรอ โทรไปกดวาง ด้วยโทรไปกดวาง เกินโอ้โห พ่อหนุ่มได้จริงซะด้วย ไอเราก็ฟาร์มรหัสนี้ดีกว่า ฟาร์มรหัสนี้ก่อน เฮ้ย ไหนวะกดผิดอีกแล้ว นี่มั้ง ไวจัง เฮ้ยทำไมมัน โอ้ค่าผลนี่หว่า เหี้ย เหี้ยหาโค้ดรี status แป๊บ เชี่ย ไม่ใช่ครับแจกพรุ่งนี้ครับรหัสนี้แจกพรุ่งนี้ ไหนวะโค้ดรีสเตอร์ อะไรวะ ฮัลโหลพี่เก่ง
ในเฟซนี่แหละดิสกากไอ้เหี้ย
เหี้ยในเฟซกากเหรอ
เออ
เหี้ยโค้ดหมดโอ้อะไรวะแม่ง โอ้ เราก็หลงทางซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นอ่ะ ไหนวะ เฮ้ย ฮะเดี๋ยว เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว V4 เหรอ เฮ้ยเผาไอ้ผลลาวา V4 เอ้ยไม่ใช่ปลุกตื่น
อืม
อ๋อไม่ครับพรุ่งนี้แจกอีกรหัสครับพรุ่งนี้แจกรหัสนี้ครับ แล้วอยากให้ผมฟาร์มแจกไหมล่ะ ช่วงเย็นๆน่ะ
เฮฟเสียงยูทูบเบาจังวะ
อ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้เป็นไรเพราะเสียงอะไรสักอย่างแหละทำไมเสียง YouTube มันเบา
<laughs> โคตรเบาเลย
เฮีย เฮียยังเบาอ่ะผมก็ยังสงสัยอยู่ไงว่าเสียง YouTube มันเบาจังอ่ะ
ต้องไปตั้งพีใหม่
เยี่เยี่ผมเป็นโซโลเยี่ต้องไปแต่งตัวโซโลซะแล้วสิ
ให้ดูเสีย
เฮียขี้หลงขี้หลง
เอ็งมาทำอะไรดีมันตันหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย เอ็งมาฟาร์มอะไรมันตันหมดแล้ว
ดาบดูดาวก่อน ขาดที่แค่ไอ้หกมาตเตอรี่มั้ง
โอ้ฟาร์มดาบโอ้
อันนี้เป็น tier 10อันนี้ tier 10
อันนี้สามดาบเหรอ
ฮะสองอ่ะ
โอ้ยอันนี้รหัส tier 10เหรอ
tier 10ไม่ใช่ V9
เออ
tier 10แหละ
เผ่าอะไรอ่ะ
เผ่ามนุษย์แรงซะด้วยเขาชอบเล่นเผ่ามนุษย์กันไม่รู้เป็นไร ก็แค่มาฟาร์มรหัสนี้เฉยสักพักเดี๋ยวก็ไปกินข้าวละ มัน
ภาพนี้เลยแข่งวันพรุ่งนี้มันถามกันเยอะบอกว่า
อิ เดี๋ยวก็มีคนถามอ่ะ ต้องชวนแน่ๆคนถามชวนแน่ๆ เดี๋ยว เฮ้ยทำไมเสียงพี่เก่งมันทำไมออกช็อตๆอ่ะ
ไม่พี่เทพ
เฮียไมค์คุณภาพ
อ่ะ
อืมโอเค อืม อืม ฟาร์มรหัสแจก เฮ้ยคิดว่ากี่วันถึงฟาร์มรหัสแจกอ่ะ
100 วันอะ แล้วแต่
เฮ้ย เฮ้ยแต่วันอังคารไม่รู้มันจะแจกไหวหรือเปล่าเพราะไปรอดอทั้งวันไงวันอังคารน่ะ
ไม่ไหวก็เลื่อน
ไม่เลือดอ่ะเหี้ย ใครเลือกกันวะ ตั้งเวลาขนาดนี้แล้วเดี๋ยว อืม อืมอืมแจกก็นี้717 72 17 73 21อาทิตย์หนึ่งแจกสองสองสามรหัสอ่ะ เฮ้ยผม PVP ไม่เก่งสิไม่เล่นเลยอ่ะเล่นแต่ Tower Defense อ่ะ อืม อืมเออคราวหน้าฟาร์มรหัสไอ้นี่ดีกว่า อยากได้ของตันไหมอยากได้ของทุกอย่างไหม ทำเป็นซีรีส์อ่ะ อืม อืม โอ้ยสัญญาณเน็ตก็กระจอกเหลือเกิน อืม เฮ้ยน่าจะแปะ Discord ทิ้งไว้นะ วันนี้มัน tier 10ปะวะอยากเห็น อืม เออแจกลิงก์ Discord ด้วยดีกว่ามา ใครอยากเข้าดิสก็เชิญทางนี้เลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวนะวะเดี๋ยวนะ เย้บอสถามมาว่ามีผมอยู่คนเดียวอยู่ใช่ปะใช่ใช่ใช่ ไปเลย Discord ไปเลย เดี๋ยวงั้น เฮ้ยก็ถือว่ามีคนดูสักคนหนึ่งผมก็มีกำลังใจแล้ว เฮ้ยมัน tier 10ปะวะ ไม่แน่ใจว่ะ ก็นะ717 7 2 14 7 7 1 7 7 2 14 150 บาทต่อสัปดาห์เหรอ ก็เอาเรื่องอยู่อะ มีใครจะสนับสนุนไตมาให้ไหม อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมาเปิดผมได้ไงเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนภาษาแป๊บ อย่าสิเฮ้ยภาษาก็ไม่ได้เปลี่ยน แป๊บเปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บ ไอ้หนุ่มนี่มันเอาอ่ะเฮ้ย โอ้โห อย่าไปวิ่งเก่งด้วยดิ อืม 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 อืมอืมเอ้ย ไอ้หนุ่มเฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเฮ้ยนี่ปะ tier เท่าไหร่นะ เดี๋ยว อืม อืม อืมไอ้หนุ่มเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นอันนี้มัน tier เท่าไหร่อ๋อ tier 10อ่ะ เห็นไหมผมกระจอกเฮ้ย เฮ้ยผมกระจอก ผมเสียใจว่ะ เฮ้ยพี่เก่งไปซื้อคอมสิพี่เก่งอ่ะ โยกระจอกโอ้ โซ่ยวิ่ง อะไรวะ สวัสดีสวัสดีจ้านายจ๋า เดี๋ยวเอ้ยมันมีบอสอยู่นี่ว่าลืมบอสไปได้ไง มีเงินม่วงเท่าไหร่อะอ๋อ10,000เอง10,000เพิ่งใช้ไป อืม
เอา
อืม
ตัวเรื่อง
อืม ได้อะไรวะ อ๋อได้อุกกาบาตมาเหรอ เดี๋ยว ฟาร์มเกาะตรงนี้มันต้องไปเกาะไหนต่ออ๋อลืมไปเกาะน้ำแข็งนี่ ทำไมไม่ฟาร์มเกาะน้ำแข็งเออเร็วกว่านี้อีก นี่ทำอะไรอะครับอ๋อเออฟาร์มดาบอะฟาร์มดาบอะจะได้ไปแจก แจกคนนะอ๋อแจกพรุ่งนี้แจกพรุ่งนี้3 ทุ่มอ่ะ อืมยังเลยตอนนี้ยังเลยอ่ะ เอาไปลงดันเหรอ โอ้เครื่องพาคิดซะด้วย
พัก
เปล่าวะ
เลย นักเลย
เออมีคนจะเจ้าของช่องไม่ stream อ่ะ เออ ให้ผู้ช่วยมา stream แทนอ่ะไม่ได้เรื่องเลยเจ้าของช่องอ่ะ อืมเจ้าของช่องเออไม่ได้เรื่องอ่ะ ฟาร์มจะเล่นอะไรดีวะเดี๋ยว อืม
ใส่เองก็ได้ดอกพ่อน่ะต้องเป็นนะช่างเขา
อื ม
แต่ว่าใหม่ เคย ยัง พี่อยากจะบอกเคยเวลาเขาใส่เองเขาใส่ยังไง
อืม
เอ้าเจ้าบอกว่าบ่เคยถอดอ่ะ เจ้าบอกว่าบ่เคยถอดอ่ะเขาเคยถอดแล้ว
อื ม
เออถ้านอนแน่นโอเคแต่เจ้าบ่เคยถอดก็โอเคเขาประกอบรถถอดพ่อมันถอดไปแล้วเขาก็เลยเออขัน
อืม
โอ้
อืม ขอให้คนดูหลักแสนนะครับอ้อของครับ
หาเรื่อง
เออ
และจอมสันนะ
ถ้ามีเงินเดี๋ยวจะลงให้หมดเลยอ่ะถ้ามีเงินก็จะลงให้หมดเลยอ่ะคลิป
เรียนสุดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เกิน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เก่งต้องขายตับซื้อรหัสแล้วนะ
อืมไม่อยากนักเลยมึงกูขายตับซื้อแล้วฮะ
<laughs> ขายตับ <laughs> เออ แบบนะ เดี๋ยวปักหมุดยังไงวะอ๋อเนี่ยปักหมุด
ไอ้บอสมันเข้ามาดูเหรอ
อ๋อเนี่ยเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ยศให้ยศให้ยศเลย คนป่ะเออ นี่ เนี่ย เนี่ยพายุเข้าวะเนี่ยพี่เก่ง
แม่นบ่
เหี้ยลูกพายุเข้า
พายุใครพายุบ้านพี่อ่ะ
เออ เหี้ยนึกว่าพายุเข้า
นะ ไปไป
ไหนวะในต่อโอ้โห ฟาร์ม อืมโอ้ย อืม อืมอืมอืมอุ้ยฝนแปลกมากซะด้วย อืม ต้องเก็บรหัสไว้เยอะๆซะแล้วมั้งแล้วก็สุ่มผล
เปิดโปรฟาร์มรหัส
เฮ้ยผมไม่ฟาร์มผมไม่เปิดโปรครับผมไม่เปิดโปรครับ อืม พี่ไม่ไปโลกสามเหรอเออเออว่ะทำไมไม่ไปโลกสามวะ
เออไม่ไป เออโอ้ไม่ไปลงลาวอ่ะไม่ฟาร์มรหัส
เออว่ะเฮ้ยทำไมผมไม่ไปโลกสามวะ <laughs> เออความคิดดี
รักไอ้เหี้ย
เออ
จริง
เออ เออไม่ไปโลกสามได้ไงวะแม่ง อืม อืม นี่ก็รั่วเลยอะ โอ้ยใช้ซับเมื่อยมือเลย ไม่หลงทางอีกแล้ว ไหนวะมันเปิดทางไหนวะเดี๋ยวนะ เย้ชอบหลงทางอีกแล้ว เอ้าอยู่ตรงนี้นี่ว่ะโอ้ ชีวิตไม่ <laughs> เย้โคตรหลงทางอ่ะ ผมว่าทำแบบนี้ดีไหมแบบคนยังไม่ได้รหัสเดี๋ยวฟาร์มแจกไหมพี่เก่ง คนที่คอมเมนต์นะบอกยังไม่ได้รหัสอ่ะ
อืม
เอาไหม
อืมแต่
เออ
เดี๋ยวแต่
อืม ต้องไปเหมารหัสแล้วมั้งดูทรงแล้ว แล้วต้อง
เออ
ต้องส่งเรียงคนน่ะ ต้องเหมารหัสส่งเรียงคนละ เฮ้ย หมอสัก10 บาทอะรหัสละ10 บาทอะเฮ้ยฮะ โอ้เฮ้ยผลยางมันเอาเฮ้ย เฮ้ยมันจะนิกกาวะเนี่ย เนี่ยไป เอ้า แล้วเดี๋ยวนะมันเป็น V แล้ว V2 เหรอ อะไรกันแน่วะ เชื่อ มาดิ มาดิ ผมต้องอะไรกับอ้าย ต้องหาไอดีผลพามาฝากมันมั้ง อืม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  โอ้พรุ่งนี้ก็ต้องทำการบ้านส่งอีกโอ้เหนื่อย เฮ้ย อืมช่างเถอะต้องรีบเคลียร์งานใกล้สอบแล้วไงพี่เก่ง stack เต็มแล้วเอาเฮ้ย
อืม
stack เต็มแล้วเหรอเฮ้ยเอ็มทุกคนโอ้ที่บอก เช็คมาแล้วมันเป็นเผ่า V4 T10 มัน
โอ้ยเขาวี
เออ T10
สี่เทียสิบ
ที่จริงมีเผ่าปลาอยู่แต่ไม่รู้ไอเดียหายไปไหนละมีสมอด้วยมั้ง
ด้วยโคตร
นี่
เซ็ง
เนี่ยมนุษย์
อันนี้ยังซื้อมาเท่าไหร่นะเนี่ย
ฮะ75 บาท อุ้ยนี่ได้ละได้ skill นี้ละ อืม ก็นะ damage แรงก็เถอะ แต่ เฮ้ย เอาเรื่อง tier 10โอเค เอ้ย damage อยู่ที่ ถ้าเป็นไอ้นี่เดี๋ยว มีดาบมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวต้องฟาร์มเดี๋ยว อันนี้แหละ Trident อืม อืม อืมอืม Trident ฟาร์ม Trident ต่อสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ อายุกันเท่าไหร่ละอุ้ย แล้วพี่เก่งอายุเท่าไหร่เนี่ย แล้วพี่เก่งหายอีกแล้ว อื ยอบ ฮะ โหล เป็นไรอ่ะเน็ตกากเหรอ
ไปรอรอมันบ่
ฮะก็ โอบอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรเหรอครับ แต่ตอนนั้นผมไปละราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ถูกดีกำขึ้นแต่อุบัติ